สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครู Kwangtung อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ มาให้เด็กๆได้ดูกันอีกนะคะ การตำส้มตำไทย ฉบับของคุณครู Kwangtung นะคะ เด็กๆเคยทานส้มตำกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทานส้มตำนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาตำส้มตำให้เด็กๆดูนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปตำส้มตำนะคะเด็กๆ เรามารู้จักกับส่วนผสมในการตำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีพริก มีน้ำตาลปี๊บ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศ มีถั่วลิสง มีมะนาว มีกุ้งแห้ง มีกระเทียม มีน้ำปลา และที่สำคัญนะคะ พระเอกของเรื่องก็คือ มะละกอค่ะ คุณครูก็เติมแครอทไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันในการตำส้มตำไทยให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มตำกันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูก็เอาพริกใส่ไปก่อนนะคะ อ่า สามสี่เม็ด ถ้าเด็กๆทานพริกยังไม่ได้ก็ใส่เม็ดเดียวหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูชอบเผ็ดนิดนึง คุณครูก็ใส่พริกหลายเม็ดหน่อยนะคะ ก็ตำไปนะคะ พอพริกละเอียดนิดนึง ให้พริกละเอียดนิดนึงค่ะ อ่า พอได้พริกแล้วนะคะ คุณครูก็ใส่กระเทียมลงไป อ่า ก็ตำนะคะ ตำให้กระเทียมแหลกนะคะเด็กๆ อ่า คุณครูก็ใส่ถั่วลิสงลงไป ตำถั่วลิสงให้ละเอียดเลยนะคะ อ่า จากนั้นคุณครูก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วย มะเขือเทศ อ่า เอาช้อนคลุกเคล้านะคะเด็กๆ อ่า คลุกเคล้าลงไป อ่า ไม่ต้องตำเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บค่ะเด็กๆ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป น้ำปลา น้ำปลาค่ะ อ่า แล้วก็ ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะเด็กๆ อ่า ใส่กุ้งแห้งลงไป ก็ บีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่เปลือกไปได้นะคะเพื่อความหอมของกลิ่นของมะนาวนะคะ อ่า ใส่มะนาวลงไป ก็คลุกเคล้านะคะให้ให้เข้ากันนะคะ อ้าวเห็นไหมคะเด็กๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวครูตุ้งชิมดูนะคะว่า เป็นไงบ้าง อืม อร่อยค่ะ อ่า อ่าทีนี้นะคะ เราก็ใส่พระเอกของเรื่องนะคะก็คือ มะละกอนะคะใส่ไปหนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะเพิ่มสีสันนะคะ ไม่ต้องตำเยอะนะคะเดี๋ยวมะละกอ จะแหลกเยอะนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะ ส้มตำไทยของคุณครู Kwangtung นะคะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะ อ่าเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ อ่าคุณครูก็จะเพิ่มตกแต่งด้วยกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ เป็นไงบ้างคะส้มตำไทยของคุณครูน่าทานไหมคะเด็กๆเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ตำให้ทานที่บ้านนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกับคุณครูตุ้งใหม่คุณครูตุ้งจะมีกิจกรรมอะไรนั้นคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้คุณครูตุ้งไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ